สวัสดีครับผมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้นะครับพบกับผมทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา แปดโมงสิบห้า ทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับ เหลือเพียงแค่สี่วันนะครับจะถึงวันที่ผู้รักการเสี่ยงโชคทั้งหลายรอคอยครับนั่นก็คือวันหวยออกนั่นเองครับผมซึ่งเช้านี้นะครับจะพาไปคุยกับเจ๊ไก่แจ้เจ้าแม่ใบหวยกันครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือเจ๊ไก่แจ้ครับที่มีอาชีพหลักคือการเป็นแม่ค้าขายกะละแมสุดแซ่บของร้านกะละแมไก่แจ้ที่เปิดมา สิบสอง ปี ตั้งอยู่ข้างวิหารหลวงพ่อมงคลบพิตรวัดมงคลบพิตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ใบหวยถูกมาหลายงวดแล้ว เจ๊ไก่แจ้เจ้าของร้านมีลีลาการเต้นและการแต่งตัวที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ TikTok ของเจ๊ไก่แจ้นะครับมียอดผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งล้านคนและยอดไลค์กว่า สิบหก ล้านไลค์หลังจากเริ่มทำได้ปีกว่าๆสวัสดีครับเจ๊ไก่แจ้ครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อจริงก็เป็นลวินเที่ยงธรรมนะคะค่ะเปิดร้านกะละแมไก่แจ้นะคะ แต่ฉายาที่คนรู้จักก็จะเป็นกะละแมไก่แจ้จาก TikTok นะคะ
เจ๊ไก่แจ้ขายกะละแมแต่เป็นเจ้าแม่ใบ้หวยโด่งดังในโลก TikTok ได้ยังไงครับ
คือเราเป็นคนที่ชอบเสี่ยงดวงอยู่แล้วนะคะเนี่ยนี่พอเราก็ TikTok ปุ๊บเฮ้ยเราก็เราตัวนี้มาโชว์นะว่าเราชอบเลขนี้อะไรเงี้ยค่ะนี่ปรากฏว่ากลายเป็นว่าเลขมันไปเข้าอะไรเงี้ยทำให้คนก็เลยพุ่งมาสนใจเราอย่างเงี้ย
แล้วเลขที่ให้แต่ละงวดเนี่ยครับเจ๊ไก่แจ้มีที่มาที่ไปยังไงไหมครับ
มีที่มาที่ไปเพราะว่าจริงๆคนเสี่ยงดวงก็จะปกติคนเสี่ยงดวงก็จะไปอธิษฐานขอตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆเนี่ยนะคะแต่ทางเราเนี่ยอยู่ที่วัดมงคลบพิตรเราก็จะอธิษฐานขอจากหลวงพ่อมงคลบพิตรนะคะ
การใบ้หวยทาง TikTok ที่ร้านกะละแมเจ๊ทำยังไงครับ
เอาเพลงมาเพลงที่เราเราชอบแล้วก็แค่เราก็ยืนอยู่หน้าร้านแล้วก็ให้น้องคนกวนเนี่ย มาโชว์เลขที่เราที่เราชอบเลขนั้นแค่นั้นเอง
เจ๊ไก่แจ้ไลฟ์ใบ้หวยทาง TikTok ช่วงเที่ยงทุกวันนะครับแล้วก็เสื้อผ้าแต่ละวันเนี่ยไม่เคยซ้ำกันเลย มีไอเดียมาจากไหนครับ
แต่งตัวสีสันอยู่แล้วนี้นี้ไอ้ไอ้เรื่องการแต่งตัวเนี้ยเช่นวันจันทร์สีเหลืองอังคารสีชมพู พุธก็จะเป็นสีเขียวไล่ตามวันไปเลยค่ะอันนี้เป็นการแต่งตัวนะคะ
ชุดไม่เคยซ้ำกันเลยแต่ว่าเพลงใน TikTok ซ้ำทุกวัน ใช้แต่เพลงอาฮะอาฮะเนี่ยเพราะอะไรครับ
เพลงนี้เราได้มาจากเพลงที่มันติดอินเทรนด์ top สิบของของ TikTok นี่พอเรามาใช้ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าทุกคนจำเราในในเพลงนี้รู้จักเราในเพลงนี้เราก็เลยใช้เพลงนี้เป็นเพลงประจำตัวเราไปเลย
ยอดผู้ติดตามการใบ้หวยของเจ๊ไก่แจ้ทาง TikTok เนี่ยเป็นล้านคนแล้วส่งผลดีต่อการขายกะละแมของเจ๊ไก่แจ้บ้างไหมครับ
โอ้โหหยอกอยากจะบอกว่า ดีเป็นสิบเท่าเลยนะ ดีเป็นสิบเท่าเลย
เมื่อก่อนกับตอนนี้ขายกะละแมได้วันละกี่กิโลครับ
อยู่เท่านี้แหละประมาณสิบกิโลอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเป็นร้านที่เราเป็นร้านเล็กๆอะไรเงี้ยโกนแบบมือแบบชาวบ้านอะไรเงี้ยนะคะช่วงนี้ก็เสาร์อาทิตย์ก็เกินร้อยโลไปเลยค่ะอะไรเงี้ย
ยอดขายแต่ละวันเป็นเงินกี่บาทครับ
ตอนนี้ก็จะกลายเป็นขึ้นหลักหมื่นค่ะถ้าเสาร์อาทิตย์ก็คูณอีกสองเท่าไปเลยอะไรเงี้ย
แล้วที่ร้านมีกะละแมแบบไหนบ้างครับเจ๊
ต้นตำรับคือกะละแมกะทิสดคือจะเป็นสีน้ำตาลนะคะสองก็จะเป็นกะละแมใบเตยซึ่งก็เป็นกะละแมสีเขียวนะคะ
ขออนุญาตนอกเรื่องสักนิดนึงนะครับ เจ๊ไก่แจ้สวยแล้วก็เซ็กซี่แบบนี้เนี่ยมีลูกค้ามาจีบบ้างไหมครับ
<laughs> มีค่ะมีก็อย่างว่าเขาได้พวกพวกเบอร์โทรพวกไลน์เงี้ยก็จะมีเข้ามาเข้ามาแต่ด้วยด้วยวัยเราตรงเนี้ยความสุขของเราคือคือการที่ได้เจอเจอลูกค้าตรงเนี้ยมากกว่าลูกค้าชื่นชมอันนี้คือความสุขและส่วนตรงนั้นไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่จุดประสงค์หลักเราแล้วอะไรเงี้ย
สำหรับใครที่อยากไปขอหวยนะครับแล้วก็ไปชิมกะละแมไก่แจ้เนี่ยก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะครับ เป็นผู้หญิงอย่าหยุดหวย เพราะถ้าอยากสวยต้องรวยด้วย เอออันนี้ดี